เนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวจะหาว่าผมโอ้ คุยอยู่ต้นเดียว เนี่ยมาเดินมาตั้งเหงื่อออกแล้วเดินมาตั้งหลายต้น ต้นนี้ก็สวยเห็นไหมโอ้โห นะครับ เราให้ภาพเล่าเรื่องดีกว่านะครับ ว่า พอใจไหม เซียนทุเรียนต่างๆครับ ดูได้เลยครับ ว่า กิ่งก้านสะอาด สวยงามยอด เป็นอย่างไรนะครับ ระบบราก ประเมินเป็นอย่างไร เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยว เ เรามาล่ำลานะครับ กันที่ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวขอขอถ่ายภาพนิ่งนะครับโอเค สวยงามนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ หวังว่า คลิปนี้ จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ ผมดรกร Sukkasem Gon ฝากโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ไว้ทดลองท่านที่ยังไม่เคยใช้ใช้ ก็ลองน้อยๆก่อน ลองสักขวดหนึ่งก่อน นะครับ อย่าไปซื้อเยอะแต่ช่วงนี้มีโปรโมชั่น หกขวดแถมสี่ขวดเพื่อให้เกษตรกร นำ โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ไปจำหน่ายด้วย และ ใช้ของที่คุ้มค่า ราคา ลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนให้เกษตรกรเรายก กำไรโอกาสให้เกษตรกรเพราะเรา รักเกษตรกร นะครับ เราเป็นนักวิจัยนะครับขอนำเสนอ โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ครับ สำหรับ วันนี้นะครับผมดรกร สุขเกษม ได้ นำ ข้อมูลที่เป็นจริง มีหลักฐานในคลิปเรื่อยมา ให้ท่านเห็นเชิงประจักษ์แล้วว่า ทุเรียนต้นเล็กก็เจริญเติบโตมีภูมิต้านทานโรคและแมลงใช้ตัวเดียวไม่ได้ใช้ปุ๋ยใช้ยาใช้อะไรทั้งสิ้นไม่มีตำรับไหนเข้ามาเลยมีตัวเดียว วัชพืชก็มีการเลี้ยงไว้บ้างและมีการตัด และที่สำคัญที่สุดก็คือทุเรียนใหญ่ นะครับต้นให้ผลผลิตแล้ว ลูกจะไม่ร่วงนะครับ ใช้การหยอด ต้นละสามซีซี ปีละซีซีครับ ท่านที่มีกระตังเยอะก็หยอด ถ้าห้าปีก็ห้าซีซีไปเลยทุกสิบห้าวันนั่นแหละลูกไม่ร่วงแน่นอนยิ่งหลังฝนตก ยิ่งต้องมีการหยอด นะครับ ก็พืชอื่นๆ ก็มีผลออกมา คล้ายคลึงกัน มีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นมีคุณภาพมีความปลอดภัย สุขภาพของเจ้าของสวนเจ้าชาวไร่ชาวนาชาวสวน หันมาใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง กันมากขึ้นในประเทศ โดยเฉพาะ พืชเศรษฐกิจทุกตัวเลยนะครับ ขอแนะนำให้ท่านนำ วิธีการเหล่านี้ไปปรับรูปแบบการผลิตของท่าน ผมดรกรสุขเกษมขอให้ท่าน ได้มีการทดลองและประสบความสำเร็จเหมือนผม สวัสดีครับ